ชีวิตที่ว้าวุ่น ใช้สติสมาธิค้ำจุน ช่วยหาทางออกได้ ในสถานการณ์ปัจจุบัน ที่ผู้คนต่างเร่งรีบ ใจร้อน ผนวกกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า แต่จิตใจผู้คนที่กำลังถอยหลัง มาจากการขาดสติ ขาดการยั้งคิด เพราะไม่มีสมาธิอยู่กับปัจจุบัน ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย
เธอทำอะไรกันน่ะจำที่คุณครูสอนไม่ได้เหรอ หยุดห้ามถ่ายนะ เธอสองคนตามฉันมา เธอก็ตามมาด้วย เมื่อกี้เธอทำอะไรกันน่ะทำไมไม่ใช้สติในการแก้ปัญหา เธอก็เหมือนกันเป็นคนถ่ายคลิปใช่ไหม รู้ไหมถ้าเมื่อกี้เธอถ่ายคลิปลงไปในอินเทอร์เน็ตมันจะเกิดปัญหาอีกมากมายจำที่คุณครูสอนไม่ได้เหรอ
ต่อไปนี้เป็นการฝึกสมาธิ เมื่อทำต่อเนื่อง ฝึกบ่อยๆ เป็นประจำ จิตจะสงบ ปลอดโปร่ง มีพลัง และมีความสุข นั่งในท่าที่สบาย ผ่อนคลาย และหลับตาเบาๆ
งั้นเรามาใช้สติในการแก้ปัญหากันเถอะ
เราขอโทษนะ เราก็ขอโทษเหมือนกัน
คราวหลังก็จะไม่ถ่ายคลิปเหมือนกัน
ดีมากจ้า
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การแก้ปัญหาด้วยอารมณ์ ไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่เป็นการเพิ่มปัญหา ทางออกที่ดีเมื่อเจอปัญหา ควรจะตั้งสติ ใช้สมาธิ เพื่อหาทางออก ก่อนที่จะเกิดปัญหาขึ้นอีกมากมาย ดังที่ว่า สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา และการใช้สื่อเทคโนโลยีที่ขาดการยั้งคิด ก็ส่งผลเสียเป็นอย่างมาก